จูงก้าสวัสดีจ้า ช่วงนี้ก็เป็นพักร้อนลาพักร้อน มาเที่ยวนอร์เวย์นั่งเครื่องจากทางใต้ของสวีเดน มาทางเหนือของนอร์เวย์
มาถึงแล้วมาถึงสนามบินแล้ว สนามบินที่เยตบอย ตอนนี้ก็จะบินเดินทางไปที่นอร์เวย์ นั่งเครื่องสองต่อ ไปเปลี่ยนเครื่องที่เมืองอะไรนะ เมืองเบอะไรสักอย่างนี่แหละ ตอนนี้ก็เวลาตีห้าครึ่ง ระหว่างรอเครื่อง ตอนนี้ก็หกโมงจะเจ็ดโมงแล้ว เครื่องออกตอนแปดโมงครึ่ง ตอนนี้ก็นั่งรอ นั่งรอเวลาเครื่องออก อันนี้เป็นสนามบินเยตบอย สนามบินที่เยตบอย เมือง เมืองเยตบอย เมืองกอเทนเบิร์กของสวีเดน ทางใต้ของสวีเดน
ช่วงนี้ก็เป็นพักร้อนของเราก็เลยมาเที่ยวที่นอร์เวย์มาหาเพื่อนสาว เพื่อนสมัยเรียน มาที่มาที่เกาะนี้เราก็เคยมาแล้วสองครั้ง ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สามแต่ว่าเคยมานอร์เวย์ทั้งหมดก็สี่ครั้งแล้ว เคยมาเกาะเนี้ยเกาะมิซุนเนี่ยทางทางเหนือของนอร์เวย์ เคยมาครั้งแรกตอนนั้นก็มาตกเครื่อง เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนเครื่องที่ออสโล มาทุกครั้งก็ต้องนั่งเครื่องสองต่อทุกครั้งตลอดเลย เพราะว่ามันไม่มีต่อเดียวจากทางใต้ของสวีเดนมา ตอนที่มาแล้วตกเครื่องอ่ะช่วงนั้นก็มาครั้งแรกเลย ครั้งแรกที่มานอร์เวย์ เพราะว่ามันเปลี่ยนเครื่องมาเปลี่ยนเครื่องที่ออสโลแล้วมีเวลาเปลี่ยนเครื่องแค่สามสิบนาทีอ่ะแล้วตอนที่เราไปแล้วเครื่องเครื่องบินที่นั่งอ่ะใหญ่มาก แล้วเราก็นั่งตรงหาง แล้วกว่าจะถึงคิวเราลุกเนาะแล้วก็กว่าจะเดินหา gate หาอะไรเจอ มีเวลาเปลี่ยนเครื่องแค่สามสิบนาที ก็ไม่ทัน เครื่องอีกเครื่องนึงก็ออกไปก่อน ตอนนั้นจำได้ว่าอากาศข้างในอ่ะแปดองศา แต่ว่าเราตอนนั้นเราวิ่งมากวิ่งจนเหงื่อแตกลิ้นห้อยเลย จนพนักงานถามว่าเธอจะไปไหนก็ตอบไม่ได้ชี้ไปอย่างเดียว เพราะว่าเหนื่อยแล้วก็หอบวิ่ง วิ่งกลัวไม่ทัน แต่สุดท้ายก็ไม่ทันอยู่ดี พอเรามาเที่ยวครั้งเนี้ยมาหาเพื่อนครั้งเนี้ยเราก็กลัวตกเครื่องเหมือนกันนะ เพราะว่าไปเปลี่ยนเครื่องอีกอีกสนามบินหนึ่งแต่ไม่ใช่ที่ออสโล ไปเปลี่ยนเครื่องที่เบเกนเราก็ไม่เคยไปที่สนามบินนั่นเนาะเราก็ถามเพื่อนว่าสนามบินที่เบียเกนน่ะใหญ่ไหมเพื่อนบอกว่าเล็กนิดเดียวไอเราก็จินตนาการว่าเหมือนเหมือนสนามบินที่สตึกที่บุรีรัมย์ที่ไหนได้พอมาเห็นโอ้อย่างใหญ่เลย มารอบนี้เราก็คิดว่าเราจะตกเครื่องแล้ว เพราะว่ามีเวลาเปลี่ยนเครื่องแค่ชั่วโมงเดียว แล้วตอนที่เราออกจากจะออกจากสวีเดนมาน่ะ เครื่องก็ delay อีก delay ตั้งยี่สิบนาทีอ่ะมีเวลาเปลี่ยนเครื่องแค่ชั่วโมงเดียว delay ไปยี่สิบนาทีก็เหลือแค่สี่สิบนาที พอมาถึงสนามบินเบียเกนน่ะวิ่งสิคะลิ้นห้อยลิ้นหอบเหมือนเดิม นี่เพื่อนของเพื่อนไปรับมาจากสนามบิน
อ่าตอนนี้อยู่บนเรือเฟอร์รี่ ตอนนี้เรือออกแล้วนะคะ เรือข้ามฝั่งไปที่เกาะ เกาะอะไรนะ เกาะมิซุน ประมาณกี่นาทีถึงเกาะ ฮะ
สิบนาที
อ๋อ ประมาณสิบนาที ไม่ไกลเกาะนี่ก็อยู่ไม่ไกลจากแผ่นดินใหญ่ สวยๆเนาะ สวยมากเลย อันนี้ข้างหลังเรือสวยไหม อันนี้วิวข้างหลังเมื่อกี้วิวข้างหน้า เบนเข้ากล้องได้ไหม เออ อันนี้น้องเบนที่ไปรับ เออ น้องเขาไปรับมาจากสนามบิน <laughs> คนสวยไปรับมาจากสนามบิน อุ้ยดูว่าวิวสวยมากเลย วิวสวยมาก ตอนนี้ก็อากาศดีมาก แดดดี แดดออก
อยากอาบแดดมากเลย
อยากอาบแดด <laughs> เนอะ
อีกเกาะหนึ่งเรือ
นะ
นู่นนะ
เออ เรือใหญ่มากเลย อันนี้ข้างหลังเรือ อันนี้ถ่ายตรงหางเรือนะคะ หางเรือ หางเรืองามๆ อันนี้กี่องศาเนาะสิบเจ็ดองศาใช่ไหมเนี่ย
มานี่โทรมาแล้ว ฮัลโหล อยู่บนเรือ
นี่วิวข้างๆ อันนี้ข้างๆเรือ จะมีเกาะเล็กเกาะน้อยเกาะใหญ่ที่นอร์เวย์เกาะเยอะมากๆ อ่า หิมะ
ที่โทรไป ที่เป็นจากที่
บรรยากาศดีมาก วันนี้แดดดี สิบเจ็ดองศา
อยู่ยูทูบ
ไม่ร้อนมาก ไม่หนาวมาก กำลังพอดีค่ะ สิบเจ็ดองศา สวยๆ นั่งเรือข้ามฟากไปไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วเกาะ บ้านเพื่อนที่เพื่อนอยู่บนเกาะ อืม
แม่ก็
ถึงแล้ว นั่งเครื่อง นั่งเครื่องมา นั่งเรือมา นั่งรถมา ในที่สุดก็มาถึงบ้านเพื่อนแล้วทุกคน มาดูเอา อันนี้ทะเลนะคะ ทะเล แล้วก็มีเรือ อันนี้ภูเขา ภูเขาสูงยาวใหญ่ อ่า คอยดูบ้านเพื่อน บ้านเพื่อนก็อยู่หลังเขาแบบนี้แหละ คนหลังเขา <laughs> เออ พี่ไก่นนอ่า อ่า สาวบุรีรัมย์ยืน เออหรือยังสาวบุรีรัมย์ยืนไว้นะ
เออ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 
กระดิก กระดิก กระดิกมือก็ตั้ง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 สาวบุรีรัมย์ ไม่ได้กระดิกมือกลับ
เขาเอาตัวนี้จอดแล้วเขามาลงจอดตรงนี้นะ
อ่า นี่ไงบ้านเพื่อนอยู่ข้างบนนี่แหละ อ่า ในที่สุดก็ถึงบ้านเพื่อนแล้วค่ะทุกคน อ่า อันนี้หน้าบ้านเพื่อนมาถึงแล้วค่ะทุกคน มาถึงแล้ว มาถึงหน้าบ้าน อ่า กระเป๋า เฮ้ กระเป๋าสู้ชีวิต <laughs> ไปขึ้นไป โอ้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 สวัสดี เจ้าเครื่องดูดฝุ่น โอ้ย ไม่ใช่เจ้าเครื่องตัดหญ้า <laughs> เจ้าเครื่องตัดหญ้า อันนี้มาถึงบ้านเพื่อนสาวแล้ว มาถึงบ้านเพื่อนสาวแล้วค่ะทุกคน เพื่อนสาว อ๋อ
แม่รู้หนุน
<laughs> หันหน้าไปแต่ทางนู้น เออมาถึงบ้านเพื่อนสาวแล้วทุกคน นี่บ้านเขาต้องมีรหัสลับนี่รหัสเข้า มาถึงบ้านเพื่อนสาวแล้ว โอ้ยกับ มาดูบ้านเพื่อนสาว อยู่บ้านในไก่กันหมดแล้ว เอ้าเพื่อนสาวมาอยู่แล้วก็ไม่ได้ล็อกบ้านค่ะ
อยู่ในนี้อยู่ในนี้เปิดควันไม่ได้ยินเสียง
เพื่อนสาวมาอยู่
ฮัลโหล
ฮัลโหลเพื่อนสาวกอดหน่อยคิดถึงเพื่อนสาวค่ะทำความโอ้ยคิดถึงเพื่อนสาวค่ะเอออีอ้วน <laughs> เออดูเพื่อนสาวกำลังทำกับข้าวรอ